ได้ข้างเดียว ผล
ได้ 5 กำค่ะ มาเก็บถั่วค่ะ ถั่วค่ะ ถั่วปลอดสารพิษ ฝักงามๆ ปลูกไม่หลายนะคะ พอจะได้กิน วันนี้สงสัยจะได้สัก 3 กำ นู่นเนาะ กำละ 10 บาท ซื้อหน่อยนะคะ กำละ 10 บาท เดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่าได้เยอะไหม ได้ประมาณกี่กำ ได้ยินเสียงการ้องไหมคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้แหละ จะได้สัก 3-4 กำนี่แหละ ผักบุ้งก็มี ผักบุ้งก็งามๆ มีแต่ยอดเนาะ เรามาเก็บตอนสายๆ เลย ผักบุ้งยอดมันดำ ผักบุ้งต้องเก็บตอนเช้ายอดจะได้ขาว นี่ค่ะ